ทุกคนวันนี้เราจะมากินทุเรียนนะครับ อันนี้จะเป็นหมอนทอง อันนี้จะเป็นชะนีไข่ เราจะชิมหมอนทอง อันนี้แก่จัดนะครับ ดูสีมันจะเลื่อมๆนะครับ แกะออกมาเห็นไหมมันจะสุกนะครับ ทุเรียนนี้เกรดพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะ ดูในดิ ในแก่มากในสีน้ำตาล เห็นไหม รอบนี้ไม่อ่อนนะ อร่อยมาก มี texture ของทุเรียน มีความมัน หวาน กรอบนอกนุ่มใน ไม่ผิดหวัง อร่อยมาก เป็นทุเรียนหมอนทองที่แบบ ดูเม็ด ในเขาแก่มากเลยท่านผู้ชม ถ้ามีข้าวเหนียวหน่อยนะแซ่บเลยเนี่ย หวานนุ่มกำลังพอดี ดู เขาแกะได้ดีมากไม่มีรอยมีดเลย อร่อยมาก เราเคี้ยวเข้าไปมี texture ในปาก เม็ดก็สีน้ำตาลอย่างอร่อย ต่อมานะ จะเป็น ชะนีไข่เป็นทุเรียนอีกอย่างหนึ่งที่แบบรองมาจากหมอนทองเลยนะ เราว่าชะนีไข่อะ ก้านยาวบางทีก็ยังไม่สู้เลยนะ ดูดิ จะเลี้ยงแบบออกส้มๆ พอเคี้ยวเข้าไปโดนลิ้นแล้วมันจะแบบมี texture แบบมัน หอมแบบยิดๆขึ้นสมอง ท่านผู้ชม สมชื่อว่าชะนีไข่ อันนี้ค่อนข้างจะเริ่มเทียแล้ว ชะนีเขาจะเทียเร็วกว่าหมอนทองนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่น อร่อยมาก ดูพูนี้ดิ อันนี้คือหมอนทองนะ ลักษณะของเขาจะ เงานะ เงาแวบ อันนี้จะเป็นแบบ อร่อย เห็นไหม ในของเขาจะเป็นสีน้ำตาลถือว่าแก่แล้วทุเรียนแก่แล้ว กรอบนอกนุ่มใน ไม่ขม อร่อยมาก คือแบบ แสบตายขึ้นอะไป ดูดิชิ้นเนี้ย มี texture ในปากละมุนลิ้น พอกลืนลงไปคล่องคอไม่ติดคอ ได้ texture ของทุเรียนที่อร่อยมาก พอกลืนลงไปปะทะลิ้นไก่แล้ว ละมุนมาก ดูดิ พอฉีกกระดาษออกมาจะมีกลิ่นหอม หอมไม่แหยกมาก เห็นไหม หมอนทองเป็นทุเรียนที่ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ กัดเข้าไปกรอบนอกนุ่มใน พอบีออกไป จะดัง แก๊กนะ เม็ดในจะเป็นสีน้ำตาล แทบจะลอยเลย เป็นแซ่บจริงๆเลย พอแล้วแหละเดี๋ยวเราร้อนใน อร่อยมากท่านผู้ชม คำสุดท้ายเรากินเผื่อทุกคนนะ มันต้องมี inner อร่อย เยี่ยมนี่ เยี่ยม บ่ผิดหวังนะ แซ่บ